วันนี้ประเด็นเราอยู่กันที่ตัว Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra
นี่
ซึ่งณวันที่เรากำลังอัดคลิปคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็น่าจะเปิดตัวมาเป็นเดือนแล้วเนาะ
ประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเราได้เล่นอะไรเยอะอยู่
เนาะ ครับผมก็ผมใช้มามันเกือบเดือนพอดีเลยผมได้มาต้นกุมภา
อืม พอกัน ก็เอาเป็นว่าเราเล่นจนกระทั่งเราทะลุปรุโปร่งแล้วว่าเราชอบไม่ชอบอะไรนะ จริงๆอ่ะสิ่งที่ผมอยากจะเริ่มก่อนอ่ะผมอยากเริ่มเรื่องวิดีโอก่อน
ฮะ อ่ะได้ได้ได้
เอส ยี่สิบห้า มันยังเหมือนเดิมคือว่ามันไม่ใช่มือถือที่ที่เด่นอย่างใดอย่างหนึ่งจนมันทะลุทะลุบาร์
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
เออแต่ว่าแต่ว่าทุกอย่างมันกลมกล่อมมันดีหมดเลย อย่างวิดีโออ่ะจุดที่ผมชอบเป็นพิเศษอ่ะผมรู้สึกว่าผมชอบตัว Portrait Video
ฮะ
ที่มันถ่ายโหมดวิดีโอบุคคลที่มันละลายหลังอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่า ซึ่งมันถ่ายมันได้ทั้ง สี่ เค ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง
อืม
เออ ซึ่งผมว่าอันเนี้ยมันเอามาช่วยพวกแบบแทนกล้องใหญ่อ่ะ
งานใช่ไหมงานรีวิวงานรีวิวที่เราแบบไม่อยากให้ข้างหลังมันชัดมาก
อืมสำหรับคนทั่วไปที่แบบส่วนใหญ่เอาจริงๆอะคนทั่วไปที่เป็นแบบ content creator
ฮะ
ส่วนใหญ่บ้านไม่ได้ใหญ่หรอก แล้วก็จะมีของรกอย่างบ้านสนุกเนี่ยข้างหลังจะโดนรก
ฮะ
ถ้าเอาโหมดนี้มาช่วยอ่ะช่วยได้
อ่า
เออแล้วก็อีกอันนึงที่ผมชอบในโหมดวิดีโอเลยนะมันอยู่ใน
ครับ
Editor ไอตัวเอ
คือ
ไอ Noise Remove อ่ะ
โอ้โหเอ้ยอันนี้ดีผมไปใช้จริงมา เพราะว่า มันผมมาเอาใช้อัดรีวิวพอผมกดปุ๊บนกร้อง รถวิ่งผ่านหน้าบ้านขายกับข้าว ผมก็แบบผมชอบตรงที่มันมี auto พอกดปุ๊บมันคิดให้เลยว่าเอออยากจะปรับอะไรเท่าไหร่
อ่าอ่าอ่าใช่
เออแล้วมันจบมากแล้วเรายังสามารถไป fine tune ได้สมมติคือบางทีผมจะรู้สึกว่าถ้าเราแบบเวลาไปเดินในแบบถ่าย vlog ในสถานที่จริงแล้วเสียงมันเงียบมากๆมันไม่มีเสียงบรรยากาศอ่ะมันจะดูหลอน
อืม มัน มันจะเขาเรียกมันจะดูอึดอัดอ่ะ มันจะรู้สึกเหมือนเราอยู่ในกล่องอ่ะ
ๆอ่า ใช่แล้วอันเนี้ยเราคือสามารถไปปรับเลือกได้ว่าเอ้ยอยากจะลดอยากจะลดเสียงคนลงแต่เสียงบรรยากาศยังอยู่อะไรแบบเนี้ยเอ้ยมันเจ๋งดีผมชอบตรงเนี้ย
อืม ใช่แล้วที่ผมลองผมไป test จริงจังอยู่ครั้งหนึ่งคือเดินตรงหน้าหมู่บ้านแหละตอนกลางคืน
ฮะ
แล้วก็คือวันนั้นผมอยากรู้ด้วยว่าถ้าเซลฟี่ตอนกลางคืนสักประมาณสองทุ่มอ่ะจะเป็นยังไง ใช้วิดีโอกล้องหน้า
ฮะ
เออภาพโอเคภาพมันก็ไม่ได้ดีมากหรอกแต่ว่าเทียบกับความเป็นกล้องหน้ามือถืออ่ะผมถือว่าดี
ครับ อ๋อ
อ่า แล้วก็ตัดเสียงอ่ะผมลองกด auto อย่างที่บอกเลย
ฮะ
เสียงรถยนต์เสียงลมอ่ะหายหมด แต่โอเคมันก็แลกกันกับเสียงที่มันดูกล่องๆอ่ะ
อ่าอ่านิดนึงนิดนึง
กล่องๆแต่ว่า อ่าอ่ะลอง vlog กันสดๆตอน สามทุ่มนะครับ ริมถนนริมฟุตบาท ต้องการให้เห็นว่าสีสันของกล้องหน้ากันคือเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะดูเรื่องระบบการตัดเสียงรบกวนนะครับ ว่าเขาตัดได้แค่ไหนนะอ่ะลอง vlog กันสดๆตอน สามทุ่มนะครับ ริมถนนริมฟุตบาท ต้องการให้เห็นว่าสีสันของกล้องหน้ากันคือเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะดูเรื่องระบบการตัดเสียงรบกวนนะครับ ว่าเขาตัดได้แค่ไหนนะ ถ้าเสียงรบกวนไม่ได้เยอะเกินไปอ่ะ
ฮะ
ใช้โหมดเนี่ยผมว่าดีมาก
ไอ้จริงๆอ่ะไอ้เรื่องเสียงกองๆเนี่ยมันมันปกติมากเลยต่อให้เราใช้ไมค์เนี่ยอย่างเงี้ยเลยแล้วเราไปเปิดเสียงรบกวนโหมดตัดเสียงรบกวนของมันเองอ่ะเสียงมันก็กล่องๆแต่ผมว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เยอะอะความกล่องมันไม่เยอะเท่าไหร่
อืม อืม หลักๆผมมองว่ามันสะดวกสุด เพราะผมยังไม่เห็นฟีเจอร์นี้กับมือถือยี่ห้ออื่นนะที่แบบที่
อ่ะ
built-in มาเลยนะ
ใช่ใช่ อ่าใช่ครับ
อืม
ต้องบอกว่ายี่ห้ออื่นเขามันมันก็มีนะที่แบบตัดเสียงรบกวนแต่มันไม่ฉลาดเท่าเนี้ยอันนี้มันแบบมันล้ำ
อืม ใช่ดีมาก
แล้วก็อ่าแล้วผมชอบที่เขาไม่ได้จำกัดว่าเราต้องใช้ ไอ้ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า เท่านั้นถ่าย เราสามารถจับวิดีโออะไรโยนเข้าไปก็ได้ แล้วก็ไป run เอ ไอ ตัวนี้ได้เลย
ถูกหลังๆมันเหมือนเป็น editor มันเหมือนมันเหมือนอารมณ์เหมือนเป็น
อือฮึ
CapCut อ่ะเออที่ว่าเราตัดเสียงรบกวนได้เออแต่แค่คุณไม่ต้องมาจ่ายเงินเพิ่ม
ใช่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  ทีนี้
คนบ้านแชร์ง่ายมันก็ดีหรือทะลุไปมือโปรผมว่าก็ดีนะอย่าง
ฮะ อ่า
ผมว่าเราไม่ได้ใช้พวกแบบโหมด Log โหมดอะไรพวกเนี้ยที่แบบเราไม่ได้ใช้หรอกแต่มันจะมีคนที่เขาชอบอยู่
อ่าครับผม อ่า
เออแล้วก็อีกอย่างที่ผมชอบคือเขาสามารถลงไอตัว Good Lock
ฮะ
แล้วทำเป็น Clear เอช ดี เอ็ม ไอ
อ๋อใช่ใช่ใช่เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ใช้นี่เหรอครับ
เอออันเนี้ยเหมาะ
Camera Assistant
เออมันก็อยู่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 ในอันเดียวกัน
อ่าอ่าครับผม
เออก็คือมันสามารถทำให้เวลามันเหมาะสำหรับพวกคนที่แบบเป็นสาย professional พวกต่อ switcher ต่ออะไรอย่างเงี้ย record อ่ะมันจะทำให้หน้าจอมัน clean ซึ่งปกติถ้าเกิดเรา record หน้าจอปกตินึกถึงเวลา record วิดีโอหน้าจอมันก็จะมี ยู ไอ ปุ่ม
มีอ่า
กดปุ่มชัตเตอร์ปุ่มอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันจะ
ครับผม
clean หมดเลยอ่ามันเหมาะมากเวลาจะต่อไปทำอย่างอื่นอ่าอันนั้นผมชอบเหมือนกัน
อืม
แล้วก็อีกอันนึงที่ผมว่ามันดีมาตลอดเลยว่าก็คือเรื่องการเลือกทิศทางของไมค์หรือว่าเลือกซอสของเสียง
อืม อ่าใช่ใช่อันนี้ผมชอบมากเลยเป็นสาเหตุที่ผมเลือกซัมซุงเป็นมือถือที่ผมใช้ถ่ายวิดีโอประจำเพราะว่ามันเลือกซอสไมค์ได้แบบที่ผมชอบเนี่ยคือมันสามารถเลือกเสียงจากหูฟังบลูทูธได้
อ่า
แล้วก็เลือกได้ด้วยว่าจะเป็นแบบเสียงจากหูฟังอย่างเดียวหรือว่าจะเสียงจากหูฟังผสมเสียงจากไมค์ของมือถือเออ
จากเครื่อง ถูกถึงมองว่าแบบเฮ้ยมันเจ๋งนะมันทำได้ค่อนข้างครบเลยกับกับงานวิดีโอคือเนื้อไฟล์อ่ะมันอาจจะมีความชอบอาจจะต่างกันแหละคนอาจจะมีคนชอบรุ่นอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่า
อืม ฮะ อ่า อืม
เรื่องของฟีเจอร์ความครบความง่ายผมว่าอันเนี้ยที่สุดละของซัมซุง
อืม ผมว่ากล้องเขาอะโฟกัสหนึบมากดีมากผมที่ผมไปถ่ายเล่นผมส่งให้ดูด้วยที่ถ่ายถ่ายตามสุนัขหนึ่งตัวที่วิ่งผ่าน
อืม อ๋อคุณสุนัข
แล้วอันนั้นอะคือผมใช้ซูมซูมซูมเอาอะแล้วแบบเอ้ยมันโฟกัสมันไม่หลุดแต่ผมว่ามันเจ๋งดี
อีกอย่างที่พวกที่แบบบ้าพลังนะคือมันถ่าย แปด เค ได้
อ่า
เออแต่เอาจริงถ่าย แปด เค มันจะเอาไป preview บนจอไหนวะคือเห็นประโยชน์อย่างเดียวนะ แปด เค เห็นประโยชน์อย่างเดียวคือว่าถ้าเอาไปตัดต่อออกมาเป็น สี่ เค
อ่า
อันนี้เห็นประโยชน์แต่ว่าไฟล์ แปด เค อ่ะ
อัน
มันมันบิ๊กเบิ้ม
เอออันนี้ผมไม่ใช้เหมือนกันเพราะว่าปกติผมทำงานบน หนึ่งพันแปดสิบ พี ด้วยซ้ำเอ้ยอันเนี้ยผมแอบสังเกตคือกล้องหน้าเขาเพราะว่าผมก็ถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าคือผมเข้าใจว่าจริงๆมันควรจะเป็นตัวเดียวตั้งแต่ เอส ยี่สิบสาม เอส ยี่สิบสอง เอส ยี่สิบสาม ประมาณเนี้ยแต่ภาพมันดีขึ้นผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมแต่มันดีขึ้น
อืม เฮ้ยไม่แปลกคือ
แม้แต่การที่แม้แต่การที่มันไม่มี auto focus ภาพยังออกมาดีเลย
จริงๆหลายๆรุ่นเดี๋ยวนี้ดูแค่สเปคไม่ได้
ฮะ
คือบางทีซอฟต์แวร์ตัว process เขาดีขึ้น
อืม
เออพอรุ่นใหม่แต่บางที drop สเปคลงด้วยแต่แบบ
ภาพรวมเออคือแบบเฮ้ยผมลองใช้กล้องหน้าเฮ้ยภาพมันดีแบบผิดหูผิดตาดีจนแบบมันใช้กล้องหน้าถ่ายแล้วดูไม่น่าเกลียดอะ
งานมันดีขึ้น เออ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบซัมซุงมาตลอดคือระหว่างถ่ายวิดีโออ่ะมัน flip กล้องหน้ากล้องหลังได้
ฮะ อ่าใช่ใช่ใช่
มันมีแค่ไม่กี่รุ่นที่ทำได้ถ้าไม่ใช่ซัมซุงนะ
อีกส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกนะก็อันเนี้ยเทียบกับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra ตัวนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าเรื่องความร้อนอันนั้นอ่ะเครื่องร้อนรู้สึกเลยเวลาใช้อ่ะเครื่องมันร้อนออกมือแต่ว่าระบบการใช้งานไม่มีปัญหานะยังลื่นอยู่ใช้งานได้แต่ตัวเนี้ยผมว่ามันควบคุมได้ดีมากคือความร้อนมันมันออกมาน้อยลงชัดเจน
อืม อืม จริง แล้วผมรู้สึกว่า เอส ยี่สิบสี่ Ultra มันเหมือนของที่แบบ ที่เรียกว่าไง เป็นรุ่นแรกที่เปลี่ยนมาใช้ เอ ไอ แล้วกัน
อ่า
มันก็เลยค่อนข้างจะเละเทะหน่อยนึง
คือคือกลาง
คือ เออ เอาจริงๆไม่ใช่เฉพาะเราบ่นอ่ะ ก็ครั้งก่อนที่เราทำคลิปใช่ไหมที่แบบต้องเดี๋ยวจะหาผมอคติ
ๆครับผม
ผมก็เลยต้องเอาทุกคนมานั่งเรียงกันเลยแบบ คิดเห็นยังไงกับ เอส ยี่สิบสี่ Ultra แล้วทุกคนก็จะบอกว่ามันมันไม่ไหวว่ะ
มัน
มันเลยกลายเป็นแก๊ปที่คนซื้อเป็น เอส ยี่สิบสาม Ultra
อ่าแล้วก็
แล้วไปเอส ยี่สิบห้า Ultra เลย
ใช่
เออ ซึ่ง เอส ยี่สิบห้า Ultra ผมว่าโอเคละ
แม้แต่ถ่ายภาพนิ่งผมก็ประทับใจนะคือมันมีอยู่ที่หนึ่งผมไปถ่ายแล้วแสงในห้องอ่ะมันเป็นไฟเหลืองๆที่แบบประหลาดประหลาดแล้วภาพที่ preview มาบนหน้าจอมันแย่มากผมก็แบบสงสัยภาพใช้ไม่ได้พอสรุปถ่ายมาปุ๊บ เอ ไอ มันคำนวณนู่นนั่นนี่ process เสร็จมาภาพดี
เออ เนี่ยเห็นด้วย คือภาพนิ่งก็เหมือนกัน ภาพนิ่งผมรู้สึกว่าเป็นมือถือที่ถ่ายง่าย
ครับ
คือตอนถ่ายอ่ะกดไปก่อนเลย เดี๋ยวมันไป process ทีหลังให้ออกมาสวย
ใช่แบบออกมามันโอเคเลยอ่ะ
มันมีอยู่ช็อตหนึ่งมั้งที่ตอนนั้นถ่ายถ่ายพลอย
ฮะ
มันมืดวันนั้นพลอยพลอยเพิ่งถ่าย The Sims เสร็จ แล้วพลอยก็เดินเข้ามา มืดปุ๊บผมตกใจหันไปมันนึกว่า The Nun อ่ะ คือคืออยู่ข้างหลังมันมืดอ่ะ สิ่งที่ตาเรามองเห็นอ่ะมันมืดมาก
อ่า
อืม ก็เลยเอาแบบเนี่ยมือถือไปถ่ายให้ดู แล้วมันก็มันสว่างจ้าแบบสวยงาม คือมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้เป๊ะมาก แต่ถือว่าถือว่าดีกับการที่ว่าจัดการความมืดขนาดนั้นอ่ะให้ออกมาสวย
อ่า อ่า ครับผมอืม
เออ ถือว่าดีเลย แล้วก็นี่ที่ซัมซุงผมรู้สึกว่าตั้งแต่ เอส ยี่สิบสี่ Ultra เป็นต้นมา ผมรู้สึกว่าเขาจูนสีไม่จัดเหมือนสมัยก่อน
ฮะ
มันมีสีที่แบบ บางคนอาจจะบอกว่าโทนไปใกล้ๆ iPhone ด้วยซ้ำ
ครับผม
เออ รุ่นนี้ผมก็เหมือนกัน
แต่มันดีขึ้นนะ
ใช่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 
ดีขึ้นเยอะเลย
ถ่ายคน skin tone ก็สวยอะ
แทบจะพร้อมใช้ทุกอัน
ถูก เออ แล้วก็ถ่ายคนผมชอบอย่างหนึ่งคือ แต่ละค่ายอะมันจะมี character ใช่ไหม
ฮะ
ถ้าเกิดจะเอาแบบภาพแบบ beauty จะจัดไปเลยอะให้ไปฝั่ง
อืม
Oppo Vivo พวกนั้นใช่ไหม
อ่าครับผม
อ่า จะเอาแบบ texture เยอะๆ แบบเห็นซิลเห็นอะไรไปนั่นแหละ Xiaomi ไปเลยแต่อันเนี้ยผมว่ามันอยู่กลางๆคือ
ไออ่า อ่าอ่า มันมันคือเขาแต่งมาแต่มันไม่หนัก
ใช่
มันยังมีความธรรมชาติค่อนข้างสูง
ถูก คือ แล้วส่วนตัวผมอะรู้สึกว่าโทนมันกำลังดี เพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยพอคน Gen เอ ไอ เก่งกันขึ้นเยอะๆใช่ไหม
ฮะ
บางทีมันจะถ้าคุณแต่งภาพเนียนเกินไปอะมันเหมือน เอ ไอ เออ
อ่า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 
ผมเลยรู้สึกว่าถ้าให้มันมีความเป็นคนนิดนึงเถอะ ให้มันมีมีตำหนิมีอะไรหน่อยนึงอะเออ มันจะได้ดูเหมือนเหมือนคนหน่อยนึง
ถ่ายภาพคนเนี่ยชอบไอ้นี่อยู่นะไอ้ face swap มันอะเลือกหน้าที่ดีที่สุด
อ๋อเอออันนี้ชอบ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  ผมว่าใช้ง่ายสุดละ
เนาะแบบสไลด์สไลด์รูปขึ้นมากดเลือกแล้วก็นั่งเลือกเลยเอาหน้าไหนดีเจ๋งดี
ถูก ก็คือวิธีใช้อะถ้าคนไม่เคยลองเอาง่ายๆเราเราเข้าโหมดถ่ายรูปปกติเลย อ่า แล้วเรากดถ่ายแค่รูปเดียว อ่า แล้วจริงๆอ่ะหลังบ้านเขาอ่ะมันจะมีการเหมือนถ่ายวิดีโอไว้อ่ะสั้นๆ
เราต้องเราต้องเลือกตอนเราต้องเลือกแต่ตอนถ่ายต้องเลือกเป็น
Live Photo อ่า
live photo อ่า
คือให้มันเก็บวิดีโอไว้นิดนึงอ่ะสั้นๆ แล้วพอถ่ายปุ๊บ มันจะมาให้เราเลือกเลยว่าจะเอาหน้าคนไหน
หน้าไหน
ช็อตแบบไหน เออ คือง่ายมาก ไม่ต้องไปเปิดโหมดเปิดอะไรหรือเข้าอะไรมันยาก
กล้องมุมกว้างตัวใหม่ ultra wide ตัวใหม่ ห้าสิบ ล้าน
อืม
ภาพดีจริงดีแบบ ดีอ่ะดีดีดีแบบเห็นแล้วรู้ว่ามันยังไงเดียผมรู้สึกว่าคุณภาพของกล้อง ultra wide กับกล้องหลักอ่ะมันไม่ได้ต่างกันเยอะ
อืม ก็เนี่ยผมโน้ตเหมือนกันคือสีหรือว่า detail ของกล้องแต่ละตัวเขาทำมาจูนมาได้ค่อนข้างดี
ใช่
มันใกล้เคียงกัน ไม่ค่อยโดด
เพราะว่าเพราะปกติผมจะมีความแบบเวลาเราถ่ายกล้องหลักปุ๊บพอสับไป ultra wide ภาพมันจะฟลุป drop เลยอะ
ใช่
แต่พอตัวนี้สลับแล้วมันมันก็ drop แหละแต่มันไม่ได้เยอะ
ใช่ จริงๆซัมซุงทำดีมากแต่ตอนรุ่นก่อนนะ สมัยที่ผมยังอยู่คอนโดเลยคือที่เคยถ่ายรีวิวจำไม่ได้รุ่นไหน
ฮะ
น่าจะยี่สิบสองป่ะจำไม่ได้ละ ก็คือสีมันใกล้เคียงกันละ
ฮะ
เออไอตัวนี้ใกล้เคียงแต่ว่า detail ต่างๆมันดีขึ้น
ใช่
ในกล้องมุมกว้าง
ตัวเรื่องถ่ายภาพผมจะชอบอีกอันนึงที่เป็นภาพนิ่งนะคือ เอ ไอ generate เขาที่เป็น erase เอ ไอ erase
อ๋อ ตัวลบ
คือ Samsung ทำมาฉลาดมากผลลัพธ์ที่ได้แทบจะไม่มีต้องแก้โดยเฉพาะเรื่องลบคนออกจากภาพคือแบบโหดจริงอ่ะมันบ้าบอมากคือที่แบบที่เขาเล่นกันอะที่แบบถือมือถือบังหน้าแล้วเราก็เราสามารถลบมือถือออกทางเครื่องอ่ะโดยที่หน้าอยู่ครบคือต้องบอกว่าหน้าที่เจนมาไม่ใช่หน้าเราหรอกเห็นละขำเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม
คือรู้เลยมันเป็นหน้าใครแต่ว่ามันเนียน
เอาหน้าใครมาไม่รู้อ่ะ ใช่
คือแบบแปลว่าแบบเหมือนกับเขา train เอ ไอ ให้รู้จักแบบคนอ่ะดีมากๆ
อืม
ทำให้ไม่ว่าเราจะเอาคนมาเพิ่มหรือลบคนออกมาเลยฉลาดมาก
อีกอันที่ผมชอบมาตลอดเลยเว้ย เอ ไอ ในการลบแสงสะท้อน คือส่วนตัวผมถ่ายถ่ายปลาไง
ใช่
ถ่ายถ่ายตู้ปลาแล้วเนี้ยมันจะมีแสง
ฮะ
reflect ที่เราเออถ่ายออกมาอย่างเงี้ย
เยอะ
แล้วเนี่ยมันช่วยลบแสงสะท้อนออกมาได้ แต่ทีเนี้ยมันไม่ใช่เฉพาะถ่ายตู้ปลาอย่างเงี้ยหรอก มันถ่ายแบบเวลาคนถ่ายแบบร้านอาหารถ่ายตึกถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ๆฮะ
มันลบ reflect ออกได้ เออ แล้วมันจะเห็นเห็นวัตถุในนั้น เห็นคนที่อยู่ในนั้น
ชัดขึ้นแล้วว่าดูดูดูสวยอ่ะมันจะดูไม่มีอะไรมาบังเราอีกชั้นหนึ่ง
เออ ถูก แล้วไอ้ถ้าเกิดลงไอ้ตัว Good Lock ที่ผมชอบอีกอันหนึ่งอ่ะ มันสามารถเพิ่มปุ่มไอ้ตัวซูมคูณร้อย
อ๋อใช่ใช่มันจะเพิ่มจำนวนซูมขึ้นมาอีก
ใช่ มันสะดวกไง เพราะบางทีแบบนั่งอะไรอยากซูมเร็วๆอ่ะ เราต้องไปกดสิบเท่าแล้วกดไปอีกกดแบบหลายๆรอบมันหมุนไม่ทันใจ
อันนี้ อันนี้ผมก็สงสัยทำไมพี่ไม่ลงมาเลยพี่ให้ผมลงเพิ่มทีหลังทำไม
ผมว่าเรื่องนี้ที่คนชมชมตั้งแต่แรกละ คือจอมันดีมาก
ครับผม
จอมันแทบไม่สะท้อนแสงเลย
อ่ะ
เนี่ย
ดีจริงแต่
เนี่ย
แต่แต่ผมแต่นิดนึง
อืม
คือจอมันดีมากแต่หมายความว่าติดฟิล์มไม่ได้
ถูก คือต้องหาฟิล์มที่มันดีมากด้วย
ต่อให้ต่อให้ฟิล์มที่ดีที่สุดที่ผมเห็นมาก็ยังสู้กระจกเพียวๆไม่ได้
เข้าใจ ไม่แต่เอาจริงๆตามหลักแล้วอ่ะ
คือ ทำมาดีเกินอ่ะ
มือถือทุกเครื่องอ่ะ ตามหลักจริงๆมันไม่ควรติดฟิล์มเว้ย มันเหมือนโน้ตบุ๊กอ่ะที่แบบเราไม่ควรติดฟิล์มมัน
ผม ผมก็เคยคิดอย่างนั้นอะจนผมทำเป็นรอยคือคือถ้าเป็นแท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กอะโอกาสมันเป็นรอยมันค่อนข้างน้อยเพราะเราใช้ก็กลางใช้เสร็จเราพับเก็บแต่อันเนี้ยมันอยู่กับเราแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงอะสำหรับผมอะ
พับ จริงๆอ่ะ ยิ่งมือถือสมัยแรกๆที่จอไม่ได้ดีมากอ่ะ แค่ใส่กระเป๋ากางเกงอ่ะ
ก็เป็นรอยละ
เออ
คือแบบมันมีอยู่วิธีเดียวคือผมต้องหาเคสที่มันมีฝาพับอะ
เคยเคยใช้อยู่สมัยยุคแรกๆสมัยสมัยแบบตัวโน้ตแรกๆอ่ะเออแล้วพอฝาพับปุ๊บจะเปิดถ่ายรูปทีนึงลำบากว่ะมันต้องแต่ง
ใช่ใช่ใช่
แบบแล้วจะพับมาด้านหลังมันก็บังกล้องหลัง
มันก็
มันไม่ได้อ่ะ
<chuckles> มันก็เลยเป็นแบบอะไรที่แบบ รู้สึกเสียดายคือจอก็ทำมาดีมากแต่สุดท้ายเราก็ต้องยอมติดฟิล์ม
เฮ้ยแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยผมไม่ได้ ผมก็ใส่กระเป๋าใส่ปกตินะมันก็ยังเดือนนึงอ่ะยังไม่มีรอยเลย
อืม
ถือว่าโอเคเอาง่ายๆถ้าใช้แบบไม่รังแกมันอะใช้ถนอมหน่อยนึงอะแบบแบบ
แฟน พี่ แฟนแฟนผมอะซื้อ
ปกติอะ
iPhone มา วันรุ่งขึ้นจะไปติดฟิล์มอะเป็นรอยก่อนติดฟิล์ม มันถามว่ามันหนักไหมผมสำหรับผมมันหนักนะเพราะว่าผมเป็นคนชอบมือถือแบบน้ำหนักต่ำกว่าสองร้อยกรัม
อ่า
อันนี้มันสองร้อยยี่สิบกว่าแต่คือมันเบากว่าเดิมเยอะมากแล้วมันเบากว่า สิบหก Pro Max เยอะมาก
อืม
<chuckles>
แน่นอน
อืม
แล้วก็อีกอันที่ผมชอบผมก็คือลำโพงอ่ะของรุ่นเนี้ยถือว่าดังแล้วก็เสียงดีด้วย
ฮะ ครับผม
เออคือผม รีวิวช่วงหลังอะผมจะพูดคำนี้บ่อยมากเว้ยจนจนผมไปใช้ไปรีวิวเห็นรุ่นที่แบบราคาแบบต่ำกว่าห้าพันอ่ะ อ้อลำโพงไม่ดีเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> คือเราลืมไปเราเราเราใช้จนจนเราบียอนไปแล้วอ่ะใช้แต่
<laughs>
flagship อ่ะ
ลำโพง ก็มีเสียงนะครับ <laughs> โอ้
เออ
โห
แล้วก็นี่ด้วยที่ผมชอบอีกอันหนึ่งคือแบบคือไอ้เรื่อง call record บันทึกเสียงสนทนาเวลาโทร
อืม อ่า
เออซึ่ง Samsung ยังมีอยู่แต่ว่าหลายๆรุ่นอ่ะมันถอดออกแล้วหรืออย่าง บางรุ่นอ่ะมีแต่มันต้องกด
แต่ว่า
record เอง manual
ฮะ
แต่อันนี้มัน auto เออซึ่งผมว่ามันดีมากกับคนที่ว่าเอาไว้เป็นหลักฐานเถียงกับชาวบ้านอ่ะ
ครับ
เออโทรมาแล้วนี่ไงฟังไหมจะฟังไหมจะฟังไหมคุณคุยอะไรมา
แถม แถมถอดเสียงได้ด้วย
อีกอันนึงผมว่าสนุกไม่น่าจะได้ใช้เว้ย
คือ
คีย์บอร์ดของมัน ผมไม่รู้มีใครใช้จริงหรือเปล่าแต่ เอ ไอ ที่มันอยู่ในคีย์บอร์ดอ่ะ มันสามารถช่วยแต่งประโยคช่วยอะไรได้
อืม
ผมว่ามันดีนะแต่ผมไม่รู้ว่ามีคนใช้จริงเยอะแค่ไหนแต่มันก็จะมีคำแบบเปรี้ยวๆออกมา <laughs> เช่นว่าแบบเหมือนกับแบบแต่งแบบประโยคในรูปแบบของโซเชียลซิมันก็จะใส่อีโมจิใส่อะไรมาให้
อ่าอ่าครับ
เออหรือแต่งทางการซิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออผมว่าจริงๆมันก็
ต้องบอกว่า
อาจจะมีคนใช้แหละ
ต้องบอกว่าผมอะไม่ค่อยได้ใช้พวกเนี้ยที่ เอ ไอ ที่เป็น generate ที่เป็นเป็น text หรือเป็น voice อะผมไม่ค่อยได้ใช้ของ
อืมอืม
Samsung ผมจะไปพึ่ง Gemini เป็นหลัก
อ่าเออใช่ไอเนี้ยเป็นประเด็นหนึ่งที่ผมอยากเล่าเหมือนกันคือว่าตอนซัมซุงเขาเปิดตัวเขาพูดรวมเลยเว้ย
อ่า
ทั้งของทั้งของฝั่งของ Google เองกับของซัมซุง
แล้วก็ของ อ่า
แล้ว คนทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมัน exclusive ว่าซัมซุงบอกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงถ้าคุณไปสมัครของตัว Gemini ตัว Advanced อะเสียเงินอะ
อ่าครับ
รุ่นอื่นก็ใช้ได้เหมือนกัน
แบบ จริงจริงแต่ว่าคือผมก็ไปคำนวณมาสมมุติแล้วเราซื้อยืนรุ่นอื่น หกเดือนตกประมาณ ห้าพัน บาทเหมือนกับคุณมีส่วนลดค่า
อืม
Gemini Advanced อยู่ ห้าพัน บาท
อืม
อ่าแต่ว่าที่ที่มันพิเศษสำหรับ Samsung เลยนะก็คือแอปติดเครื่องของ Samsung อ่ะเขาทำมาเพื่อให้เชื่อมกับ Gemini Advanced ได้
อ่าใช่มันมันมันคือซัมซุงเรื่องนี้ทำดีคือว่าเขา integrate ทุกอย่างอะตัวซอฟต์แวร์มันมัน
อ่า
เชื่อมโยงกันดี
มันอินใช่เพราะแบบยี่ห้ออื่นนะคุณไม่คุณจะ ไม่อาจจะไม่ทุกยี่ห้อนะแต่คุณจะไปสั่งให้วูบมา Gemini Advanced ขอนู่นนี่นี่แล้วให้โยนใส่โน้ตหรือไปโยนใส่ปฏิทินนะมันอาจจะทำไม่ได้แต่คือ
อืม อืม
Samsung ก็ทำให้ซอฟต์แวร์เขารับมาอันนี้ก็ก็ดีก็ดีถ้าใช้
อืม แล้วก็ตัวเบราว์เซอร์
แต่ <chuckles>
ของ Samsung เองอะ
ที่ผมไม่ใช้
เอาจริงๆอ่ะไอของพวกเนี้ยส่วนใหญ่พวก geek ๆพวกสาย tech อะไม่ใช้หรอก เพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าแบบมันมันไม่ดีมัน sync ข้อมูลบนคอมไม่ได้หรืออะไรต่างๆใช่ไหม
อ่ะ
แต่ถ้าเกิดใช้อ่ะชาวบ้านอ่ะที่แบบใช้แค่เครื่องเดียวอ่ะ
ครับผม
ผมว่ามันดีนะ
ต้อง
คือมัน summarize อ่ะคือสรุป
ครับผม
ข้อความบนทุกอย่างเออบนบนหน้าเว็บอ่ะดี
ทุกอย่างมาให้แล้ว คือต้อง คือต้องเข้าใจว่าผมสร้างอารยธรรมอยู่บนเบราว์เซอร์มาเป็นสิบปีอะประวัตินู่นนั่นนี่ความคุ้นเคยในการใช้จะให้ผมมาย้ายมันมันทำไม่ง่าย
โอเคต่อมาสิ่งอีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ทุกค่ายโปรโมทกันหมดคือ Circle to Search
ครับ ที่รู้ไหมมันเป็นฟังก์ชันที่ผมใช้น้อยมาก
เหรอ
ที่ผมใช้จริงๆอ่ะกลายเป็นการเรียกตัว Gemini อะที่กดปุ่ม power แล้วเด้งตึ้งขึ้นมาถามถามนู่นนั่นนี่ได้หมดเลย
ข้างนะ อืม
แล้วที่ผมชอบก็คือตัวสรุปวิดีโอคือก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ Gemini สักปีที่แล้วก็ได้ผมใช้ Gemini สรุปวิดีโอเขาจะไม่มีฟีเจอร์ที่ที่เวลากดแล้วแบบดึงข้อมูลจากวิดีโอ
อ่าอ่าอ่า
สรุปมั่วมากเหมือนมันใช้วิธีการ
ไป search
ไป search ในอินเทอร์เน็ตมา มันก็เลยไม่ตรงแต่ตอนนี้เขาใช้วิธีการไปดูวิดีโอจริงๆว่าวิดีโอเกี่ยวกับอะไรแล้วมาสรุปมาแบบเป๊ะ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 เลย
ใช่ อันนี้ผมชอบคืออันเนี้ยที่บอกว่าเอาจริงๆอ่ะใช้ได้ทุกมือถือทุกรุ่นนะ
ฮะ
เกือบทุกรุ่นที่เป็น Android
เออ
คือมันแค่ว่า ต้องไปสมัครแบบเสียเงิน
จริง
ตัว Gemini Advanced
ครับผม
เดือนเท่าไหร่เจ็ดร้อยกว่า
เจ็ดร้อยกว่าแต่ว่าก็ก็แถมพื้นที่ข่าวสองกิกเอ้ยสองสองเทราไบต์
อืม อ่าก็คือเอาง่ายๆอันเนี้ยผมว่าหลายคนใช้ไม่ไม่ใช่หลายคนหลายคนชอบ
ฮะ
เออคือถ้าเกิดต้องมาดูคลิปยาวๆหรืออะไรอย่างเงี้ย กดปุ่มไอ้ปุ่มข้าง power อย่างเงี้ย
ฮะแล้วมันก็เด้งมาตึ้ง
แล้วก็ เออตอนตอนเปิด YouTube นะแล้วมันจะเป็น pop up ขึ้นมาเลยถามว่าเราต้องการถามข้อมูลเกี่ยวกับคลิปนี้ใช่ไหมอ่าเราก็เลือกไปสมมติพิมพ์เลยอยากรู้พิมพ์เลยบอกให้มันสรุปก็ได้หรือถามอะไรเกี่ยวกับในคลิปก็ได้เดี๋ยวมันตอบให้
เฮ้ยแต่ Gemini Advanced ผมใช้บ่อยมากนะแบบ ปีที่แล้วอ่ะผมใช้ เอ ไอ ไม่เยอะเท่าไหร่ใช้ใช้ช่วยทำงานบ้างแต่อันเนี้ยผมใช้แบบเกือบทุกวันแล้ว
อืม อืม
แบบสารพัดเลยเขาจะคิดออกช่วยแก้คำผิดช่วยแปลภาษาคือแปลภาษาใช้ เอ ไอ จะแปลภาษาตรงแม่นยำเป็นผู้เป็นคนกว่าผ่าน Google Translate
อืม
แล้วก็ให้มันช่วยตัดสินใจอะไรที่มันยาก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 ๆคือใช้เวลาตัดสินใจถ้าทำเองมันนาน
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมต้องไปช่วยจัดเลี้ยงมีเมนูอาหารประมาณห้าสิบเมนูผมต้องเลือกแค่ยี่สิบเมนู
อืม
ถ้าผมนั่งเลือกเองอะไม่ไม่รู้กี่ชั่วโมงอะผมว่ามีชั่วโมงเนี่ยผมก็ใส่ถ่ายรูปถ่ายรูปเมนูแล้วก็ เอ ไอ จับโยนรูปเข้าไปแล้วก็จัดเซตให้หน่อยขอสามเซตเซตละยี่สิบเมนูให้มันแตกต่างกันก็จัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาให้เลยแล้วก็มาเลือกทีหลังเร็วมาก
อืม ถูก มันเก็บข้อมูลได้ค่อนข้างแม่นยำแล้วเดี๋ยวนี้แม่นยำจนกระทั่งว่าผมไม่ต้องการสนุกแล้วทุกวันเนี้ย <laughs> เฮ้ยแต่มันแต่มันดีขึ้นเยอะจริงแล้วมันแบบแล้วบางทีถ้าเราไม่ชัวร์เราถามย้ำไปเลยว่าเฮ้ยคุณชัวร์ไหม ทันไหมอันนึงที่เขาโปรโมทกันแต่ว่า ผมว่าคนอย่างเราเราเราสองคนน่ะน่าทำได้ห่วยแตกมากคือ เอ ไอ drawing ในการวาดรูป
ผมไม่ใช้เลยพี่
เออจริงผมยังไม่เห็น อาจจะมีคนใช้จริงก็ได้แต่ผมยังยังไม่ยังไม่เจอ
นะ ผมไม่ค่อยศรัทธา
อืม
ยังไงเดียคือผมเป็นคือถ่ายรูปมาผมไม่รู้สึกถึงความที่ผมจะต้องไปเติมเติมอะไรเพิ่มไปขนาดนั้นนะคือลบออกผมอาจจะได้ใช้แต่งสีผมได้ใช้อยู่แล้วลบออกผมโอเคเพราะบางทีมัน
ว่าอะไรใส่ใช่ไหม อืม
มันสุดวิสัยที่เราแบบคนมันเยอะจริงๆแล้วเราอยากได้คนมันน้อยลงอะไรเงี้ยแต่วาดเพิ่มเนี่ยมันโอกาสใช้ผมน้อยมากๆจนผมรู้สึกไม่ได้ใช้
อ่าอ่าอ่า เราวาดอ่ะ ผมลองวาดหลายอันละคือมันได้สองแบบนะ เอ ไอ Drawing อ่ะคือเรา prompt เป็นคำสั่งก็ได้หรือว่าวาดก็ได้แต่ทีเนี้ย
ฮะ
prompt แบบผมเชื่อว่าหลายคน prompt ไม่เก่งหรอกอืมส่วนไอการวาดเนี่ยเอาจริงๆผมเชื่อว่าหลายคนก็วาดไม่เก่งเหมือนกัน <laughs> ถึงคุณวาดเก่งอ่ะ มันก็จะเดาไม่ถูกเลยเพราะว่ามันอย่างนี้หลักการของมันผมลองสังเกตละ มันจะเดาจาก context ในภาพก่อน
ฮะ
สมมติว่าถ่ายเซลฟี่คนมาอย่างเงี้ยผมเคยถ่ายถ่ายพลอย แล้วผมก็วาดอะไรสักอันหนึ่งบนหัวพลอยอยากรู้ มันทำมาเป็นเหมือนกิฟติดผมให้ ถ่ายรูปปลาแล้ววาดรูปปลามันก็ออกเป็นปลาให้นะแต่ว่าบางทีมันไม่เนียนอ่ะ
อ่า
ไม่ใช่บางทีอ่ะส่วนใหญ่มันไม่เนียนเลยมันจะดูโดด เออคือเอาสนุกสนุกขำๆได้เอาแบบเหมือนแฟนตาซีอ่ะสนุกสนุกอะได้แต่ถ้าคุณจะเอาไปแบบภาพที่มันสมจริงอะไรเงี้ย มันไม่ได้ เออ
ผมไม่รู้จะไปเติมอะไรด้วยแหละหลักๆเลยอะเป็นฟีเจอร์ที่แบบ มันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับผมเท่าไหร่ผมยังหาประโยชน์จากมันไม่เจอ
ผมว่ามันเอาไว้ในเชิงครีเอทีฟมากกว่าสมมติว่าแบบเล่นกับลูกหลานอย่างเงี้ยเอออาจจะสนุกวาดเล่นวาดเล่นอะไรเงี้ยเพิ่มจินตนาการให้เด็กอ่ะผมว่าเออดี
ฮะอ่า
สถิติที่เขาบอกมา <laughs> ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาบอกว่าคนใช้ S Pen น้อยใช่ไหม
ฮะ
เออเขาเลยตัดฟังก์ชันนู่นนั่นนี่ออกไปอะไรอย่างเงี้ยตัดบลูทูธออกไปแต่ว่าส่วนตัวผมเองอ่ะ
อ่า
ตอนผมใช้ตัว Galaxy โฟร์อ่ะ ซีโฟร์
ฮะ ครับผม
ผมใช้ปากกาบ่อยมาก
ครับ
ไม่ได้ให้เขียนนะผมเป็นคนที่เขียนห่วยแตกมากแต่ผมใช้เอามาเพื่อ hover ลอยๆเพื่อแปลภาษา
ฮะ ครับผม
เออแปลเฉพาะคำผมชอบมากแต่ว่าไอการมาของตัว Circle to Search อ่ะ มันทำให้ฟังก์ชันเนี้ย
มันหายไปมันไม่จำเป็นเออ
ไม่มีประโยชน์เลย เออเพราะว่าเราสามารถกดไอตัวแบบ Circle to Search ขึ้นมาปุ๊บมันกดแปลภาษาข้างหน้าได้เลย เออมันง่ายกว่าแต่ว่าโอเคมันอาจจะมีประโยชน์ กับการที่ว่าถ้าสมมติคุณอยากได้ความ smooth อย่างเช่นว่าเลื่อนจอไปชี้ไปอย่างเงี้ยเอออาจจะใช้ปากกาอาจจะสะดวกกว่าแต่ถ้าทั่วๆไปอ่ะกด Circle to Search จบจริงๆ S Pen อ่ะการหายไปอ่ะสนุกรู้สึกอะไรกับมันไหม
อ่า
ตัวบลูทูธอ่ะที่หายไป
สำหรับผมนะครับ S Pen หายไปผมยังไม่รู้สึกเลย <laughs> คือผมเอาเงี้ยผมใช้แบบจริงจังอะคือ Galaxy Note สิบ Plus ที่ผมใช้แบบเป็นเครื่องหลักเลยอะ
อืม อืม
ผมว่าผมหยิบ S Pen ออกมาแบบนับครั้งได้ <laughs> ผมแบบเพราะแบบคือผมเป็นคนลายมือไม่สวยผมเป็นคนที่ไม่ชอบจดอยู่แล้วผมแบบพิมพ์เร็วกว่าจด
อืม อืมพวกเราเป็นอย่างนี้แหละ
อ่า
ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเคยทำตั้งแต่สมัย Galaxy Note แปด
ฮะ
คือผมซื้อคนแรกๆของประเทศน่าจะเป็นคนแรกของไทยแหละ Galaxy Note แปดที่แบบขอบหนึ่งโค้งอ่ะ
อ๋อขอบขอบโค้งหนึ่งข้างอย่างเท่อย่างเท่
อ่า เออเครื่องเดียวในไทยเลยบล็อกเกอร์คนเดียวอย่างเงี้ยตอนนั้นอ่ะเท่มากแล้วก็แบบ มาเขียนเขียนยากสิ่งที่ผมทำได้กับมันจริงๆนะคือเอามา annotation ก็คือเวลาเห็นเวลาแคปจอแล้วก็วงขีดลูกศร แค่แหละที่ผมทำหรือเซ็นแค่แหละที่ผมทำได้แต่จะให้มาเขียนจดบันทึกเหมือนที่เขาทำกันแบบ
มัน
สวยๆเนี่ยน่ะ
มันยากเกิน
ใช้อัดเสียงดีกว่า <laughs> มี เอ ไอ ช่วยถอดคำละ
จริง Now Brief ได้ใช้ไหม
ไม่อะ นาวิบอธิบายก่อนมันคือตรงนี้มันคือไอ้ตรงอยู่ข้างล่างนี้ คือสิ่งเดียวที่ผมเห็นจากมันเลยนะคือการตอกย้ำว่าเชลซีแพ้ มันจะขึ้นค้างประมาณสองวันวันสองวันเชลซีแพ้บอกสกอร์ขึ้นมา เพื่อ
เอออันนี้ผมเออผมสงสัยเพราะว่าผมเข้าใจว่าเอ้ยควรจะช่วยนู่นนั่นนี่แต่ถ้าที่ผมใช้มามันแทบจะไม่ได้บอกอะไรเลยโดยเฉพาะจริงๆอะช่วงเนี้ยผมลงตาราง Google Calendar ผมเยอะมากผมไม่เห็นเตือนผมเลย
อืม
เตือนแต่สภาพอากาศกับลิเวอร์พูลชนะ
เออดูคุณแม่ง คือเอาจริงๆผมไม่รู้เหมือนกันว่าหลักการมันคือมันดึงข้อมูลอะไรบ้างแต่ที่เห็นมันดึงหลักๆแหละคือสำหรับผมนะ
อ่า ฮะ
มันดึงข้อมูลบอลอย่างเดียว เออว่าแบบบอลแพ้บอลชนะแค่นั้น
อืม
แล้วส่วนใหญ่เชลซีก็แพ้ช่วงนี้มันก็ขึ้นมาตลอดเลยเชลซีแพ้ Palm Selfie อ่ะจริงๆซัมซุงไม่ใช่เจ้าแรกที่ทำนะเจ้าแรกทำคือ vivo แต่ซัมซุงโปรโมทจนมันดังและมันใช้ง่ายจริงคือตอนหลังผมไปใช้ไอ้บางรุ่นที่มันไม่มี Palm Selfie อ่ะแล้วผมก็ถือแบบอืมกะจะแบบแล้วกดชัตเตอร์ยังไงวะ <laughs> จะกดยังไงวะคือแบบ แล้วก็ต้องขยับนิ้วแบบเนี่ยจับอะไรยากๆแบบเออ Palm Selfie ดีจริง มันมันง่ายๆคือโดยรวมซัมซุงอ่ะ ไม่ได้ แนวทางปัจจุบันอ่ะเขาไม่ทำอะไรหวือหวาละแต่เขาทำของที่มันใช้ง่ายมันจะมีแค่ช่วงตอน เอส หก อ่ะที่ว่าเวลาเขาเปิดตัวเขาจะเอาพวกผู้หญิงที่แบบใส่แฟชั่นแบบ
อ๋อเอาเอายากเอายากๆหน่อย
เออเขาจะเน้นแบบ แฟชั่นต้อง glam อย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่ละเขาเน้นของที่แบบอยู่ใน daily use มือถือรุ่นใหม่รวมถึงซัมซุงด้วย
ฮะ
เขามีการเปิดแรมเสริมได้ <laughs>
โอเค
เปิดป่ะ
ผมไม่รู้ว่าเขาเปิดมาหรือเปล่าผมไม่เคยสนใจ
default มันเปิด
อ่ะแล้วผมก็เปิดแหละ
เออ <laughs> รู้สึกว่ามันช้าไหม
อ่าอันเนี้ยผมเคยทดลอง กับมือถือสองยี่ห้อขอไม่บอกยี่ห้อแล้วกันมือถือยี่ห้อหนึ่งผมเปิดแรมเสริมกับไม่ปิดกับปิดแรมเสริมความเร็วเท่ากัน
อืม
อีกยี่ห้อหนึ่งไม่ว่าผมจะเปิดหรือปิดก็กระตุกเหมือนกัน
คืออันนี้สรุปง่ายๆเรื่องนี้มันจะไม่ทำให้ช้าลงแต่ทำให้เปิดแอปได้เยอะขึ้น
อ่า
แต่ทางปฏิบัติมันอยู่ที่ว่า ROM ของแต่ละค่ายอ่ะทำมาดีหรือเปล่า
Optimize มาดีไหมใช่ไหม
เออถ้าทำมาห่วยอ่ะมันจะมีจังหวะที่ว่า คอขวดอ่ะระหว่างที่มัน swap ข้อมูลจากแรมกับ storage ตอนที่มัน swap อ่ะมันจะมีการบีบไฟล์ก่อนใช่ไหม
มันมัน ใช่ใช่ครับ
บีบให้มันเล็กคือคือ Android เดิมมันบีบอยู่แล้วทีเนี้ยพอมัน swap ออกไปพอแรมเต็มอ่ะมันต้อง swap ออกไปอยู่ในในตัว storage อ่ะแล้วพอเริ่มเยอะๆๆปุ๊บ
มันก็ swap กลับมา
มีการเรียกของเก่า swap กลับมา อ่ะทีเนี้ยมันอยู่ที่ว่าอัลกอริทึมหรืออะไรต่างๆของแต่ละแบรนด์ที่เขียนแล้วว่าเขาเขาดีแค่ไหนถ้าเขียนไม่ดีอ่ะมันก็จะแบบคอขวดตรงนี้แหละเออ
มันดีกัน แล้วผมก็เจออยู่รุ่นอยู่เครื่องหนึ่งในหนึ่งเฟิร์มแวร์ที่ถ้าไม่เปิดแรมเสริมแล้วเครื่องกระตุกด้วย
ผมลองไปใช้หลังๆอ่ะผมสรรหาชอบหามือถือหรือว่าแท็บเล็ตที่ราคาต่ำกว่า ห้าพัน มาใช้อยากรู้ไง ปิดแรมเสริมปุ๊บ โอ้ไม่ได้ใช้
จริง
<laughs> ใช้ไม่ได้ ต้องเปิดแรมเสริม
ระเบิดระเบิด
เออต้องเปิดแรมเสริมคือไม่งั้น <laughs> ไม่งั้นเอาไม่รอดเราต้องเปิดซึ่งเอาจริงๆอ่ะสุดท้ายก็คือจริงๆแรมเสริมมันดีมากเพียงแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละคนเจอประสบการณ์ยังไงมาอาจจะเจอรุ่นที่มัน
ผม
ROM ไม่ดีก็ได้อย่างเงี้ย
ผมว่าต้องทดลองของแบบเนี้ย
อืม
คือแบบต้องทดลองเปิดปิดกันเองเลยแบบลองเปิดใช้กันวันสองวันแล้วลองปิดใช้กันวันสองวันว่าอันไหนให้ประสบการณ์ใช้งานที่ดีกว่ากัน S ยี่สิบห้า Ultra เลยนะ ผมว่าเป็นมือถือที่ผมชอบเลย ระบบดีกล้องจบแบบจบทุกการใช้งานทั่วไป แล้วก็น้ำหนักทำมาดีผมชอบตรงน้ำหนักเนี่ยแหละ แล้วก็คือ เอ ไอ เอ ไอ ที่ของ Samsung เอง ผมเน้นที่แต่งภาพใช้เยอะกับ Gemini ที่ใช้เยอะ
อืมอืมอืม
มันก็เลยแบบ เฮ้ยผมว่ามันเป็นตัวมือถือที่ทำให้เราเริ่มเข้าใจ เอ ไอ มากขึ้น แล้วรู้ว่ามันทำอะไรได้มากขึ้น มันทำให้เราใช้
จริง
เอ ไอ ได้แบบคล่องขึ้นนะสำหรับตัวนี้เลย ที่ผมขัดใจมีแค่เรื่องเดียวคือดีไซน์
ทำไมมันเหมือนเดิม
มันมันมันต่างจากเดิม <laughs> แต่มันต่างในทางที่ไม่ดีสำหรับผม คือดีไซน์เนี้ยที่เป็นฝาหลังตรงสองข้างขอบตรงเนี่ย
อืม
ซัมซุงใช้กับเกือบทุกรุ่น ตั้งแต่รุ่นห้าหกพันยันตรงเนี้ย
อืม
ซึ่งสำหรับผมผมก็มีความรู้สึกว่าถ้าคุณจะทำเป็นรุ่นท็อปอ่ะมันควรจะมีดีไซน์ที่แตกต่างจาก
อ่าคุณนี่พวกพวกหัวชั้นสูงพวก elite นี่ว่ะ
คือสำหรับผมผมอาจผมอาจจะโอเคนะ สมมติว่าถ้าเป็นแบบซีรีส์ S ดีไซน์เหมือนกันหมด ต่างกันที่จำนวนกล้องนู่นนั่นนี่ขนาดเครื่อง S ไม่ว่าจะเป็น S ไหนก็ตาม แล้วพอเป็นซีรีส์อื่นปุ๊บก็อาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนดีไซน์ไปอีกดีไซน์นึงคล้ายๆกันไม่เหมือนกันซะทีเดียว อาจจะมีแป้นกล้องหรืออะไรเงี้ย
อืม
แต่พอมันเหมือนกันหมดมันก็จะความรู้สึกแบบว่า อืม
เฮ้ยผมว่าไม่ใช่สนุกคิดคนเดียวเยอะมันมันเลยเป็นเหตุผลที่พวก flagship ก็ต้องออกแบบหน้าตาให้ประหลาดๆตลอดเวลาอย่างเงี้ยให้แบบเปิดโทรเฮ้ยนี่คุณใช้
ฮะ
Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra ดีว่าเออมันต้องอย่างนั้นไม่ใช่แน่ปุ๊บคุณใช้
เออ
เอ สาม Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra
ยี่สิบห้าครับ
เอ้ยยี่สิบห้าโอ้ยยี่สิบห้า Ultra เออประมาณนี้แหละนะแล้วก็ถ้ายังรู้สึกฟังแล้วรู้สึกเกิดความอยากขึ้นมาก็กดซื้อผ่านตะกร้าบนคลิปของเราจะได้เป็นการ
<laughs> กินเลย
support เรานะครับอ่ะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับซึ่งเราจะอัดกันต่อตอนนี้แหละนะครับ <laughs> โอเคขอบคุณครับ
เย้